นี่คือพิธีอะไรเหรอครับปู่
นี่ก็คือพระราชพิธีบรมราชาภิเษกหรือพิธีขึ้นครองราชย์ตามโบราณราชประเพณีของพระมหากษัตริย์ยังไงล่ะ ในวันนั้นท่านพระราชทานพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป เป็นพระปฐมบรมราชโองการที่มีความหมายจริงๆที่พระองค์จะสืบสานรักษาและต่อยอดแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งก็คือการรักษาและต่อยอดในสิ่งที่พระราชบิดาทรงทำไว้เพื่อสร้างความสุขให้กับคนไทยนั่นเอง
ไปดูกันไหมในหลวงท่านทรงงานยังไงบ้าง
ฮะ <laughs> ว้าว
อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เอออ้าวเจ้าเหมียวอยากกินกระทอนเลย
ลุงครับที่นี่ที่ไหนเหรอครับ
ที่นี่ก็โครงการห้วยสมง หรืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาไงไม่รู้จักเหรอไอ้หนูนี่เป็นโครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยนะในสมัยของท่านจะสร้างไม่เสร็จแต่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงให้แก้ปัญหาที่ติดขัดและให้สร้างต่อจนเสร็จสมบูรณ์อย่างที่เห็นนี่แหละ
แล้วถ้าสร้างไม่เสร็จจะเป็นยังไงเหรอครับ
โอ้ยถ้าไม่ได้โครงการนี้นะหน้าฝนน้ำก็ท่วมหน้าแล้งน้ำก็ขาดแม่น้ำน้ำทะเลก็หนุนพืชไร่พืชสวนเสียหายปลูกอะไรไม่ได้หรอกกระท้อนอร่อยอร่อยแบบนี้ไม่มีทางได้กินหรอกนะ
โอ้ยมีแต่ของแกที่ไหนอะที่ในหลวงสร้างบ้านฉันก็มี
อะ เอ้ย เอ้าตาเสิร์ชไปไงมาไงวะเนี่ยโหนี่ไม่เจอกันกี่ปีนี่มาเที่ยวเหรอ
เปล่าไม่ได้มาเที่ยวหรอกเอาทุเรียนเมืองจันทร์บ้านฉันมาส่งที่ตลาดปลาจีนเนี่ยแล้วก็ได้ยินคนโม้ให้เด็กฟังใหญ่เลย
เฮ้ยโมอะไรที่ไหน
นี่ไอ้หนูจันทบุรีบ้านลุงก็มีนะชื่อโครงการฝายบ้านเขาแดงเป็นโครงการที่ในหลวงท่านสานต่อจากพระบิดาท่านเหมือนกัน และทุเรียนในรถเนี่ยก็ได้น้ำจากโครงการของท่านนั่นแหละส่วนจะอร่อยขนาดไหนก็คิดดูสิว่าคนที่นี่สั่งให้ลุงมาส่งแทบทุกวัน
โอ้โห
สงสัยจะอร่อยกว่ากระท้อนปลาจีนซะละมั้ง
อ้าวเฮ้ยพูดจาแบบนี้จะวัดกันใช่ไหมฮะ
โอ้ยกลัวตายมาก็มาดิว่า
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเจอนี่เดี๋ยวสิใครจะคมกว่ากันเฮ้ย
มา มาเลย มันรู้
เดี๋ยวค่ะใจเย็นกันก่อนนะคะใจเย็นกันก่อน
อืม
ไม่ยงไม่เย็นเลยเว้ยใหญ
ใหญ่
่
เย้
ว้าว
ใหญ่ เฮ้ย
เย้
เอ้าไอ้หนูเอาไปชิม
เอาของลุงด้วยอ่ะ
โห
โอ้
อร่อยครับ
อร่อยทั้งทุเรียนทั้งกระท้อเลยค่ะ
โอ้ยดีแล้วอะไรอร่อยกว่า
เออก็อร่อยทั้งคู่เลยนะครับ
ทั้งคู่ไม่ได้ต้องบอกว่าอะไรอร่อยกว่า
ฮะ ถ้าคนตัดสินไม่ได้งั้นแมวละกันมา
มา
มามากินเลยมามา
กินเลยมา อ่ะกินเข้าไป
เออ
เดี๋ยวค่ะ
กินอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ย
วิ่งสิแม่วิ่ง
เดี๋ยวอย่าหนีมาตัดสินก่อน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย้
เฮ ย
เฮ้ยอ๋อ
ฮะ
ซึ่งการสืบสานรักษาและต่อยอดนี้พระองค์ก็ได้ทรงทำมาตั้งแต่ก่อนขึ้นครองราชย์แล้วล่ะนะทรงปฏิบัติภารกิจเพื่อเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกร ทรงทำปุ๋ยหมักธรรมชาติเป็นปฐมฤกษ์ ทรงเป็นประธานการทำนาสาธิตทรงพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการผลิตของโรงงานศูนย์รวมนมศูนย์จิตรลดาและยังทรงมอบหมายงานให้องคมนตรีไปสานต่อโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าจนเดินหน้าไปถึง แปดสิบแปด โครงการ และโปรดจัดตั้งโครงการของพระองค์เองถึง แปดสิบหก โครงการด้วยนะ
การสืบสานรักษาและต่อยอดของในหลวงรัชกาลที่สิบในสิ่งที่พระราชบิดาทรงทำไว้ ได้สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้คนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน
รุ่นน้องผมนะครับ
หืม
เขามีหลานที่เรียนดีแต่ที่บ้านไม่มีเงินให้เรียนต่อ
สมัยนี้มีทุนการศึกษาให้เด็กๆเยอะแยะอย่างทุนมทสของในหลวง
ฉันอยากรู้ว่าในหลวงให้ความสำคัญกับการศึกษายังไง พี่เพิ่งรับปริญญามาเหรอคะ
ใช่
แปลว่าพี่จะกลับมาทำงานที่บ้านเกิดของพี่เหรอคะ
ใช่ พี่จะกลับมาทำงานที่นี่
ไอ้ลูกหมาเรียนจบแล้วโว้ย